สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มื้อนี้พามาเกี่ยวข้าวค่ะ มื้อนี้ยังบ่ทันได้เปิดร้านเนาะค่ะเนาะ พามาเกี่ยวข้าวก่อน ข้าวนี่ก็เป็นข้าวนาปีนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าตอนเราหว่านแล้วฝนก็ตกน้ำมันท่วมเนาะค่ะเนาะ พอเกิดขึ้นมามันก็มาหลอมมาแหลมบ่งามคือหมู่ มันก็ยังมีข้าวอยู่เนาะค่ะ เราด้วยความว่าเราเสียดายเนาะ เราก็เลยมาค่อยเล็มเอา เราก็มีเวลาน้อยเนาะค่ะเนาะ ทำงาน เราทำงานกันทั้งคู่ค่ะ เราก็เลยค่อยมาเล็มเอายามมื้อเช้า ไผว่างก็มาเล็ม ค่อยเล็มเอาเทื่อเล็กเทื่อน้อย คันสิถิ้มก็เสียดายเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นข้าวอยู่ เราก็มาเกี่ยวเอา ค่อยเกี่ยวเอายามมื้อเช้าค่ะ มีหมอกมันก็บ่แห้งแรง มันก็บ่ขาดเนาะค่ะ เกี่ยวไปไว้ให้เป็ดให้ไก่ คันสิถิ้มไว้มันก็บ่แม่นแนวเนาะ เกี่ยวเอาข้าวมันก็เป็นข้าวอยู่เนาะ ก็มีฮวงข้าวอยู่ ค่อยเล็มค่อยเกี่ยวไปค่ะ ตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่ มันก็ยังบ่ทันได้แห้งแรงเนาะค่ะเนาะ มันก็สิชุ่มอยู่ ก็มีข้าวอยู่เด้อค่ะ บ่แม่นว่ามีแต่ตั้งแต่หญ้าเดะ ก็มีทั้งข้าวทั้งหญ้านำกัน หญ้าก็แห้งคือกันกับข้าวค่ะ เสียดายเนาะค่ะเนาะ เล็มไปไว้ให้เป็ดให้ไก่ เราก็เลี้ยงไก่หลายอยู่ มีเวลาก็พากันมาเล็มเอายามมื้อเช้าค่ะ สายมาแหน่เราก็มาทำงาน วันเสาร์วันอาทิตย์จั่งได้เล็ม บางคนก็สิว่าตั้งแต่มันยืนอยู่พู้นก็คือบ่มาเกี่ยวเอา คือท่าให้มันล้มก่อน ถ้ามีเวลาเราก็อยากเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่เราก็ต้องทำงานคือกัน เงินก็ต้องหา คนที่เขาว่าให้เขาก็บ่ได้มาเกี่ยวช่วยเราดอกเนาะ เราก็เกี่ยวกันอยู่สองคน เล็มกันอยู่สองคนนี่ล่ะค่ะ เลยเอาภาพบรรยากาศมาให้ชม ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวสุกแล้วก็พากันมาเล็มเอานะคะ เราก็สายมาเราก็มาอาบน้ำเตรียมตัวไปทำงานกัน แยกย้ายกันทำงาน พอได้กินได้อยากเนาะค่ะเนาะ ชีวิตคนบ้านบ้านจั่งเราก็แบบนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ไผ ไผที่อยู่ไกลบ้านเนาะค่ะเนาะ เห็นภาพนี้อาจจะคิดฮอดบ้าน คิดฮอดสมัยเก่า ก็เลยเอาเอาภาพ เอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ คันผู้เฒ่าเฒ่าสมัยแต่เก่าอะจะเคยเห็นอยู่ค่ะ แบบข้าวมันขอบเนาะ ด้วยความว่าสมัยแต่ก่อนเขาบ่ได้จ้างรถเกี่ยว เขาบ่ได้จ้างคนเกี่ยวเนาะค่ะเนาะ ก็สิเกี่ยวกันเอง ก็สิแล้วมันก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ คนเฒ่าอีหลีสิเห็นสิเข้าใจค่ะ ขอบคุณมากมายที่รับชมนะคะ